และตอนนี้นะผมเราก็กลับมาครับหรือแวะมาให้หายคิดถึงครับกับเกมเบสบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยคอมเมนต์นะครับจะเยอะเหลือเกินว่าพี่ครับเล่นเบสบอลหน่อยคิดถึงเหลือเกินได้ครับมาแล้วให้หายคิดถึงอ่าตอนนี้ครับเรามาอยู่กับสกิลใหม่ที่มีชื่อว่า GALE'S EDGE GALE'S EDGE GALE Blade เอ้ยต้องต้องเรียกว่า GALE'S EDGE นะครับผมตัวนี้นี่เองจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีสกิลใหม่เหมือนกันแต่ผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอไว้นะผมอันที่จริงมีอยู่แต่ไม่ได้ทำคลิป <laughs> ไม่ได้ทำคลิปอ่ะแต่ถ้าเกิดนะครับผมยอดวิวที่ผมรีวิวนะครับผมสกิลนี้ดีอ่ะผมอาจจะมาทำย้อนหลังให้ถ้าเกิดใครอยากดูนะกดไลค์นะผมแล้วก็ต้องดูยอดวิวด้วยว่าดีหรือเปล่าอาจจะมาทำย้อนหลังให้ถ้าเกิดใครอยากดูนะแต่จริงๆสกิลนี้เนี่ยโอ้โหมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมอาจจะแบบว่าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยรู้กันไปแล้วว่ามันทำอะไรได้อะแต่มันไม่ใช่ประเด็นครับที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ครับเราจะมาดูในสองสกิลที่มีชื่อว่า GALE'S EDGE ใช่ไหมโอ้โหนี่มันคำอธิบายสกิลหรือประวัติศาสตร์ของสกิลนี้ครับเนี่ยโอเคซื้อไปอืออืมเดี๋ยวผมว่าเราน่าจะไปดูในส่วนของขั้นแรกก่อนละกันแล้วก็ค่อยมาดูว่าโอ้โหแต่ละอย่างมันเหมือนจะเพิ่มขนาดแล้วก็รูปเยอะแยะไปหมดเลยมีโอ้มีลด cooldown นะครับเท่าที่ผมเข้าใจคร่าวๆนะอ่ะเราไปดูแบบขั้นแรกก่อนละกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเออถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะผมก็คอมเมนต์นะผมบอกผมได้ก่อนที่ผมจะไปโชว์โง่นะครับผมแต่จริงๆเดี๋ยวก็ได้โชว์แล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้โชว์แล้วล่ะอ่ะผมพร้อมนะครับผมพร้อมจะลุยนะครับอย่าให้ผมคุยนานมาผมว่าผมต้องคลาสสิกจังหวะนี้ให้มันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับในการกลับมาเล่นสักหน่อยไหมแล้วก็ต้องเล่นคลาสสิกแน่นอนมาผมพร้อมแล้วเอ้าเมื่อกี้ผมกด control control มันไม่ shift lock ให้วะ <laughs> เกมนี้ต้องกดอ่าตัว shift ถึงจะ shift lock ให้นะครับอาจจะติดจากเอ่อ Blue Lock River มานะครับโอเคโอเคอ่าถ้าผมกดสกิลอ่ะผมผมลองกดแบบเปล่าๆดูก่อนนะปึ๊บโหเหมือนที่เคยเห็นเลยคือมันสร้างกำแพงเว้ยและเหมือนมันจะดันบอลไปด้วยนะครับกำแพงมันจะออกสีฟ้าๆนะเมื่อกี้ใช่ปะอืมไม่แน่ใจว่าอัปเกรดสีเปลี่ยนหรือเปล่าแต่แต่แต่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนเพื่อให้เห็นแบบความแตกต่างอ๋อรู้สึกว่าเท่าที่ผมเข้าใจนะมันสามารถผลักบอลและ player ได้ที่ผมเคยเห็นแบบผ่านๆนะเพื่อนๆแต่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วไม่มีใครส่งมาเลยอ่ะหงอยเหงาเหลือเกินหรือว่าผมโอ้โอ้ Telekinesis ผมยังจำชื่อสกิลนี้ได้ที่เคยเป็น meta มาก่อนเมื่อชาติที่แล้ว <laughs> เมื่อชาติที่แล้วอุ้ยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแต่ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเกมวะหรือผมเปิดเบาไปยังไงอืมเอ้าเมื่อกี้ผมคลิกขวาคลิกขวาก็สกิลเหรอไม่ได้เล่นนานใช่เหรอวะเมื่อกี้คลิกขวานะโอ้โว้โว้แล้วผมเจอตึงแล้วผมเจอตึงโอ้ไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลย Blue Lock River มันสอน spider sense ผมมาครับบอกเลยว่าการคิดของผมเนี่ยรวดเร็วรวดเร็วจริงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกเออเอ้ยสกิลผม cooldown แล้วสกิลผม cooldown แล้วฮ่าวู้เอาชิบหายแล้วเดี๋ยวบอลมา บอลมาเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ก็ได้อยู่อืมเอ้ยชิบหาย เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหมว่าผมเผลอบล็อกไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่า stand off ไปครับเพื่อนๆยังไงยังไงรูปหล่อรูปหล่อไม่ใช่รูปหล่อดิน่าจะเป็นเออคนสวยคนสวยใช่ปะ อ่า คนสวยไป คนสวยไปอ้าวชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู อ้าวตีหน่วงบอลด้วย แย่ละแย่ละผมเจอคนที่เล่นเป็น อ่ะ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 เออ กูตายให้กันได <laughs> กูตายโอ้ย cutscene ใหม่อีกแล้วเหรอไม่เคยเห็น cutscene นี้ cutscene อะไรอ่ะ ทำไมอาวุธมันคุ้นๆวะ อาวุธมันคุ้นๆแต่นึกไม่ออก อาวุธตัวนี้มี cutscene ด้วยเหรอโอเคโอเคในส่วนต่อมาครับเราก็จะอัปเกรดนะครับอีกหมื่นหนึ่งเบ็ดเสร็จเนี่ยเราเสียเงินกับ skill นี้ซื้อรวมอัปเกรดเนี่ยอยู่ที่ประมาณต้องเป็น สองหมื่นสองพัน ใช่ป่าวสองหมื่นสองพัน ห้าร้อยใช่ไหมเออน่าจะใช่น่าจะใช่ <laughs> เบลอช่วงนี้เบลอช่วงนี้เบลอเบลอ skill ใบนี่ แล้วมันมันต่างกันยังไงวะ มัน cooldown เร็วขึ้นเหรอใช่ปะ มัน cooldown เร็วขึ้นแล้วมันก็ผลักไกลขึ้นไหมแต่ที่แน่ๆสีกำแพงเหมือนเปลี่ยนไปตอนแรกมันจะเป็นสีฟ้าแล้วทีนี้มันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะเพื่อนๆเออรู้สึกว่า skill มันก็ไม่ได้แบบ ว้าวมากไหม <laughs> หรือผมเล่นไม่เป็นอ่ะผมอาจจะเล่นไม่เป็นผมอาจจะเล่นเป็น skill มันอาจจะเป็น skill ที่ดี แต่ผมเล่นไม่เป็น <laughs> ใช่ไหมนี่ skill ไปอย่างนี้ ผมนึกว่าระยะมันต้องไปไกลกว่านี้ไม่ใช่หรอ ทำไมมัน มันมาเร็วจังเลยอ่ะ คือคือตอนคือตอนนี้ผมเริ่มงงขอบเขตการผลักออกไปว่ามันผลักออกไปไกลแค่ไหน หรือกูควรจะต้องไปอ่านเอ่อไอ้เจ้าประวัติศาสตร์ตรงนี้จริงๆวะ <laughs> เยอะซะเหลือเกิน มารอบนี้ผมขอแก้มือครับผมมากับดาบคู่ กู้ใจของผมใช่ไหมวะดาบคู่กู้ใจ นี่และ emote สุดคิดถึงไงบินได้อ๋อ นี่เป็นอีกดาบหนึ่งเล่มที่ผมชอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นก่อนเล่นก่อนมัวแต่โมเล่นก่อนเนี่ยผมผมชอบหลงว่ากด control มันจะ shift lock เว้ยมันต้องกด shift มันถึงจะ shift lock อืม โอเคโอเคโอเค ขอเด็ดๆขอเด็ดๆเออไม่มีใครตีมาเลยว่ะเดี๋ยวนะ ไอที่เป็น mark นี่คืออะไรอ่ะเราล่าค่าหัวเขาเหรอใช่ปะ ไอไอที่เป็นรูปกะโหลกอะใช่ปะ อ้าวไม่ใช่ละ อ้า ผมผมนึกคือคือคือในความคิดผมนะผมนึกว่าผมอ่ะจะผลักบอลเว้ยไปหาเขา แต่มันไม่ใช่หลักการทำงานมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอ <laughs> หลักการทำงานมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอมารอบนี้ครับผมจะเอาจริงแล้วเพื่อนๆหลังจากที่ผมติดตลกมากเกินไปครับเปล่าหรอกเมื่อกี้ไม่ได้ติดตลกหรอกแต่โง่เล่นไม่เป็น มา ผมจะต้องชนะถ้าผมไม่ชนะเนี่ย ผมก็คงจะเลิกเล่นเกมนี้ตลอดไปใช่ไหมใช่ <laughs> อันนี้อันนี้แบบทำคลิปให้หายคิดถึงเนี่ยครับผมเออเพื่อนๆคอมเมนต์มาเยอะก็แบบเล่นซะหน่อยแต่ถ้าผมเกิดแบบผมใส่เอ่อ barrier อ่ะเนี่ยผมผมเรียกว่า barrier แล้วกันนะไอไอ GALE'S EDGE GALE'S EDGE เนี่ยถ้าผมใส่แบบเนี้ย เอ้ยถ้าผมอ่ะสมมติผมกดใส่สองคนเนี้ย โอ้มันก็ไม่ผลักเขานี่หว่า คือมันไม่ผลักเขาเว้ยผมนึกว่ามันจะผลักเขาไม่ใช่หรอ มันผลักแค่บอลหรอหรือว่ามันต้องเป็นบอลที่เป็นเป้าหมายของเขางงไหมเนี่ยไอคนเนี้ย เอ เอฟ เค มัน เอ เอฟ เค เค เอฟ ซี อยู่แล้วผมแบบไปอย่างนี้ อ่าก็ไม่ผลักเขาดีกว่าแล้วกูดูมาจากไหนวะ เอาวะ มันอ่า อ่าจะเป๊ะไปแล้วไอ้หนุ่มญี่ปุ่นเกียวโต นี่แน่ เดี๋ยวก็จัดให้เลยเซโรงัง ผมว่าสองคนนี้เนี่ยไม่ขนามือผมหรอกเพื่อนๆหลังจากที่ผมเนี่ยได้ประเมินพลังของพวกมันแล้วนะครับพวกมันเนี่ยลุมกันสองคนนะครับ สู้ผมไม่ได้หรอกจริงๆหรอวะ อืมโอ้ผมผมผมเข้าใจ skill ไอ้กำแพงเนี่ยเราอาจจะใช้ในจังหวะที่แบบว่าบอลมันมาแบบใกล้ตัวเราเกินไปโอ้ยชิบหายละ บอลมันแบบใกล้ตัวเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเร็วเกินไปเราตีไม่ทันเราก็สามารถยื้อให้บอลเนี่ยมันออกไปได้อ่าใช่ไหมใช่ไหมเพื่อที่แบบว่าเราจะได้มีเวลาเล่นเวลาในการแบบตัดสินใจมากขึ้นเฮ้ยใช่ไหมผมว่าใช่ มันต้องเล่นอย่างนั้นอืม อ่าเรียบร้อย step มาเพื่อนๆเขาเรียกว่าการตีหน่วงลูกเฮ้ยนี่นี่ผมก็ยัง ไม่ขึ้นสนิมนี่หว่า <laughs> ยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้เออก็เป็นคร่าวๆครับสำหรับอ่าเบสบอลนะผมการมาใหม่ของ ability ตัวนี้ตอนแรกจะเผยเรียกว่า skill เรียกว่า ability เนาะเกมนี้อ่าไหนไหนไหนนี่เนี่ยครับ GALE'S EDGE อ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงว่า skill มันดีไหมหรือมีเทคนิคอะไรดีๆครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เผื่อผมได้กลับมาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับ skill เอ่อ GALE'S EDGE ตัวนี้เนาะอย่าลืมที่จะคอมเมนต์เพื่อให้ความรู้กับผมได้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะสนานเลยเพื่อนๆอืมจริงๆ